นี่เลยดพูดไว้ก็ได้เนาะอีตนี้ปกแล้วลุทีละอาแกว่าก็แล้วลิกติมาไปแฮคีอาไฟกายวันเลยชุเลยเมียมาอยู่กันเลยนะลอขี่บ่ดิตาอยู่กันดูยเกลตะเกมาไป ไปแฮดอมอร์โปลุยชูลุยชูเนี่ยตะก็ คุยขอกะขอกะนุยงาวะขอกะเนาะนอนเนี่ยหรอ ไม่รู้ว่าย้อนเนี่ยโอเล่เนี่ยมา ก็เลยดูว่าย้อนลุยทีเล่นเนี่ย อีโอเล่ล็อกทีทีไง
Ba buah.
แฮเล่นเมียมาก็ แต่อันนี้ไง อ่าตอนนี้ทีนี้เลยถ้าด้วยมอปูแฮเสียเนาะ ว่าไม่พาไว้เจ็ดมวยเนาะอีแค่ที่ก็ไปไปเดี๋ยวหรอ ไม่เป็นเนี่ยว่าเนาะ โอ้ลึกอะไรมันก็ให้ชุดเล่นแม่ยามอ่ะ อุ้ยแล้วด้วยตับดีกันเลย หามาตีท่าท่อละ อีอาแกตาด้วยว่าเหือกล้อมาก็ตาจูคันเนี่ยว่าตู้บุเคเนี่ยว่าไปแล้วอีอาแกที่กลัวว่าที่ว่าเหือขายว่าว่าเรานักเกว่าเหือขาย โดชิโดชิอย่างนี้ละมั้ง แต่ไม่แลกเกี่ยบ่ ไม่ อาแกยเตระเมนฟินาหุยะ แกทีอแฮซอด้วยมั้ง ทีด้วยกันเนี่ยเล่นเล่นละทีด้วย ไม่เตระเดฟินาหุกอกันเด้ อีเลยที่ว่าย้อนเล่นนี่เนาะ ยเตระเมนฟินาหุยะเป็นอย่างว่าหรออาแกทีซอด้วยมาอีว่าลูกทีเลย
ก็ดูมาได้
ดู
ตอนเที่ยง
ละ
แล้วว่ามันว่าดูเรื่องหลังหลัง
ดูที่ ดูเลยดูที่
เล่เล่เล่ บ้าผมได้แค่นะผมได้ว่ามันก็ว่า
ดูนะ เนี่ยอาแก ที่ดูจะเจนอ่ะมันโคจูใหญ่ถ้าแล้วมาหาราคาตอนนี้มันโคจูว่าที่ดูหมอไม่ไม่แล้ว ဒီတော့လည်းမခုမဲကျူလဝါကြီးကွာที่အဖေဟကပေါ်လာမှာ ပေါ်လို့ที่ว่าတော့မှာ
Love.
အဲ့လိုပဲလာချက်ကတော့ပဲလာချက်ကအေး နဲနဲနဲ ချေပဲလာချက်ကတော့ကျမလို့အလတီအာ
ที่แกจะเล่นชั่วโมง
အာဆောကော
มามา
အေးတာလို့အကဲအိုလေတာဖလာအိုလေလေပူမတာဖလာလို့အိုလေလေပူဝါကွာလေလီကတီမတာလို့ โอ้နေနေနေ ဒီကိုပိုလဲလဲနေအညိုလာမကောဘီတီကရ လဲလျာ ဘိုးတဲ့ တင်ညာပဟက်ဘလော့ရင်တော့ပဒိုလုံးပဲမဲဟာအော်မမဝဘလော့နေတာလို့ဤလောတာ နေ ဝဲ ဒီဖာရရပါလေ ရော လောလို့ချီလဲနေလေပူလဲနေတော့နေတာတော့နေလေပူဒီစောမေတေရာစီနာဟူရတဲ့ရပါနော် နေ แกไปให้จอดละ จะขอตามอ่ะขอลูกที่ไม่แปลว่าปก
เออเจอแล้วเลยไปจ่อยเจอ
ปกอ๋อจะขอตามช่วงมาลูกที่ไม่แปลว่า
เฮ้ยผู้บอกดู เฮ้ย
เดี๋ยวไปที่อเมริกาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปมีญาติเรียกว่า
น้องตามมาน้องตามมา โอเคงานโต๊ะกับเดือนเนาะขอคว้าดอกควายหน่อยเนาะ พื้นละเช่พื้นละ เคเคอยู่กับพื้นหลอดใหญ่หรอไม่ทิ้งถือแก ที่พายย้อยใหญ่อยู่กับหลอดใหญ่เนี่ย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  อ่ะกับพื้นละ เร็วหอยใจเร็วเร็ว เร็วพื้นละ
不要了，拜拜。
ตัวละที่สุดแกละโอ้ยเยอะแจ๊ ที่มาที่ละเลยเลโดบโบเลโดบโบเลโดบโบแจ๊
光没不要的不啊，
โอเค
不要不要还在，
พื้นละเร็วมาเร็วมาพื้นละพื้นละพื้นละเออแค่เราตื่นแค่กอบโบยจอดดี
我我干呀。
โอ้มามาเยอะเลย เนี่ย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 เอาเออ จ้าเล่จ้าเล่
ปามีปามี
โอ้โอ้โอ้ข้อที่ตีว่าหวานได้ไงอ่ะ เออเสร็จแล้วเดี๋ยวนี้
ปามีปามีปาตีจานะเออ
ทีแค่อยู่กับพื้นเราเปียแน่นอนมือเจ้า
เชฟพูลอเช
เช็คเลย แค่นั้นจะลุยที่ยกกันตลอดนั่นเลยเล่นในโลกมาโต๊ะ โต๊ะ ตาตัวเล่เล่จนเลยอยากจะเต้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่พี่ตั้งเลยปัดขอดวะเพลุละเพลุละ โตเพลุละ
哇，好的，我我我家这个人，
แค่เตอร์ชีเฟอร์ลุยแย่คือนุยนุยงานเนาะแค่ละก็จะนุยงาน
哎个人，
แค่นุยงานหรอ
บอกว่าดีแล้วมา
โอ้ยป้ามีลูกกันที่
โอ้ย
ป้ามีป้ามี 不要不要嘞！啊，不要不要
ปามีแล้วเนี่ยปามี
啊你啊！
เฮ้ย
cái này chỉ cho khử cái này chỉ cho khử phanh khó phanh khó phanh này
ปอที่เนี่ยเลอะให้หลอเล่บอยหรอปอที่ หลอเล่บอย ที่ยาวข้างหลัง ว่าที่โดนเจ็บ
นี่คือเรื่องบุ
เออ เล่เล่เล่หรอเลิกขาด้วยเล่เล่หรอ ที่ดื้อเลยเนาะที่ดื้อเลยทีเดียว อืมแล้ว kyaw ตะขอบ้านเหรอตะขอบ้านเปรี้ยวกี่กิโลมามาขอไม่หนังพวกนี้ตั้งแต่บ้านช่วย
Nó bị tôm.
ฮะ
Nó ở nhà.
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น
Ông chùa đây thôi.
เยี่ มวยตาทีแหละแกว่ามาแล้วเนี่ยทีแหละมันทีแหละรู้ตีอ่ะดูล่ะแล้วก็มาแล้วก็แหละขอบ้าน
Nói cho.
บอกเพื่อนโต๊ะ
Ông vừa mới thằng này.
โอ้เพื่อนเหรอ โต๊ะแค่เราเนี่ย เดี๋ยวเลยรู้ดีบุญหน่อยแกจอย
Như nào? Đâu ông là đây như nào?
เออ
Nó kêu vậy.
เออ
Nó là Aku aku aku. Aku aku.
เออ เออ มีเปล เยเปล เปลนุยเปลนุยงานนุยเปลเนาะไปให้ได้ปะปุ๋ยได้พับไปอ่ะมาพี่กิโลไง ยาลาโลยาลา เนี่ยโอ้ว่าโอ้ว่าช่วยโอ้ว่า ที่ที่อย่างนี้ก็มีเลียนอ่ะ ถ้ามีเลย อ่ะพวกมีกอบแค่แต่อะไร อ่ะมีเลียมีเลียเอ
我把门要什么来？
Lưng lưng.
咱靠要着来，
Để nó mày ê.
你开头吧就，
มันเนี่ยอ๋อเจ้ามันเนี่ยอ๋อเพื่อนน่ะ
Ờ, thầy bảo lo.
那开马了个呢？我结后面来，
Ừ.
โอ้โหละ
这后我们必须的吧？
มันเนี่ยอ๋อมันเนี่ย
哭吧哭吧，啊哭吧，喂，加个加个。
คือมันเนี่ยอ๋ออ๋อ
回他来，
แต่แต่อีตาดอกบัวอย่างอีตา
Giờ ta chơi liền.
我的，
Quay lại kia kia bên này. Nè. Nè.
อาทิตย์ตัวตั้งเลยอีแต่
咱靠什么？咱靠什么？这 我 叫过，
Đó là xịt tôi hỏi.
我哭了我。
อะไร
喂，
ที่
那个那个那几条路。
จับเลยตัวนี้เก็บ
把给养一下，那来浪费了呢。
อ๋อครับ
哎，要你你你看我讲，你看，
ก็
这这就要啥啥也了，
รู้ป่ะรู้ป่ะ
我就不杀了，老太阳没有，这一定有。
Anh yêu là tập đi la kyaw ba.
你就怕别头了啦，
hả?
怕别头了啦。
没有，我会过来。
你别就怕阿伯。
嗯，我过来。
但是说嘛。
เพลินไม่เพลินไม่เอาลาไปเมื่อ เล่นกี่กูดูกี่เหรอ กี่กูดูกี่กี่กูดูกี่
โอ้
แม่ช่วยก่อนมาดูเลย ชาซาซาดีป่ะ
ลองงานลองงาน
จ้าเออซาซาไม่ใช่
เดี๋ยวเราเดินมาหาเดี๋ยวเราเด้อ พี่ แต่เดินนานเตลีด้ามามา
แต่เจ๊ก็เจ๊เสียเพิ่ม เจ๊จะก็ปัดดูวิดีโอที่ฮะ เจ๊ก็รอมา อ๋อกูซากูซาอ๋อวิมา
เอาคุณตาเอาคุณตา
เจ๊คุยกับใครก็บ้าแล้ว บางใครเราก็รอว่าว่า
อ๋อขอซาเลยวิ่ง
จะตัดเจ็บบ้าปัดดูวิดีโอแหละ เจ๊ก็อะไรอ่ะป่าเป็นมีกาแฟในป่าที่นาวาวะอะไรแบบนี้ อะไรแล้วเวลาเรา วันนี้เล็กเจ๊ที่เดียวดูแลกันแล้วมี ชาเป็นแล้ว Lagi lek saya pa mi wa dia. Sa kong ni ta ho.
Agak
Very very cold. 但是，但是那好吃。你刚刚发家去个嘛对吧？好无呀，好无呀！我跟那其他没成功那个嘞，那那边他做那啥没听好。啊，裤子啊，裤子啊，
เอาคุณตาเอาคุณตา
我家里家里没完了，妈妈摆。
那全部搞大矮了。
เอาเดี๋ยว ดีที่เอาเลย
你来了老板呀。
我来个看看你古装，没地方了，我要，开业太过那裤子不拿了嘛，你没地方来我办，好好好六块不？也会提钱就买米来个。
阿们还叫阿们还叫阿
还叫过的不
那两个呢？
过的不给了，
怎么啊？
กูกูใช้也会，你起码能给了。
阿给
来没地那你出来叫裤子来，来
对。
အပွေကိုဒီပွေကင်နေနေလေဟဲကြော်လေခနဲ့
แค่พูเนี่ย ก็เลยอีกาว่า
เออအကိုလူကိုဟဲကြော်လူကိုလည်းနဲ့လဲဘဒီနေဟိုတာပဲ
มีโบโอละโอระเลยคน อย่าออยมือก็ละบง
အလဘာအော်တန်ဘ ဘောတာ
นี่จีนี่จีคุยบ่จ่นี่จีคุยกับเรามองอ่ะ
ดูยพาร์ตี้เนี่ย 一个加一个รีวิวยพาร์ตี้เจน่ะ
那没啥。
จังแล้ว
那打来，那打，我来小跑拉话拉拉口口的，
พอโคพอพอโค
跑拉跑，还这样我，我到来叫，喂，哎，叫了叫那过来不不他快要那我那边，过来我来还叫了叫那那，
哎，准备别
啊，我这个来做来了。 Body nó luôn lấy thơ gì kể này.
我记我这位，
Luôn thế thơ nó kể là body nó đó. Thế chiều cô thì chiều nó.
ให้จอโก้คันในปาลี
Ừ đó. Chỉ cả đó.
วันนี้
Bà cái áo phao là mình cho
เออ
lưu ở ngoài kia là nó bây giờ thì sao cái lưu mà cho lưu khi mà cho lưu
เออ
我还包了你。
cái phao ra là mình áo mua rồi cái áo biểu khỏi cái cái này. Quê áo lo áo lo
老老老，อเมริกา
กูใส่ของกูใส่ของไทยแลนด์ อะไร
เอาโก้เอาโก้กว่าแดะ เขาว่าแจแจแล้วที่จะต่อมาคืออาโซ
Cái tập ya cái ya rồi你那个么个做了你也做不，
要方便上不上来？
不了了，也不要俺这个去了个，
เนี่ยเชิญ
你用来挖搞好，哎，你要去，用来挖搞好。
对啊，
我好像没记得，好了。
嗯，这个把我打包好呢，我把那年六年不了呢，路来来来那边吧，你我打了不了嘞，我伢那些路打路呢，路那些啊这个话不打不了，没买了嘛。
哎，完了，那皮肤个怕，要来受不了，还要来家的。了，给我来做来了，不怕给我来来呀呀。
啊，
那不用不养脚了。
哦，也不要不也不要啥了，也不么啥，
呃，啊。
เร็ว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 เพื่อมาไม่เท่เร็วเร็ว那他不要问多少来，啊，那第三十五了，把他们了，那不要那不要让跑呀，老了，来go。
呃，这。
哎哎，喂，来来，来了，来出了。呃，啊，从这进去嘛，
有了，มาเล่นน่ะว่างละ
啊，也不没法叫，
เบยอ่ะ
老母家一把出来回来，
เออ
那主要讲就这了。
他家呢那他家没没挂la kyaw la pi la phơi dạ. อืมเปิดพลายเดี๋ยวพาโอ๊ตเจ๋มา
就不要讲来多，来。 โอเค这个不了，也不让没不会。 <laughs> รอแล้วครับอ่ะ โอ้ my god
โอ้โอ้แล้วทีละ
没到边的吗？
ไม่ตอบไม่ไหนวะมันก็สตอเพจไม่กี่เม็ดอ่ะก็สตอเพจเบ้อีสตอเพจรอสตอเพจรอเคเคปกเกนะแกว่าขอยเลยเนี่ยเลยแกกี่ข้อและและกระเป๋าเอ๊ะอีตาคิโดมาไอ้กี่ล้อล่ะเห็นบ้านเราเป็นยังไงอ่ะจะขาวเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่แหละป่านนี้เนี่ยเนี่ยเบเลยเนี่ยเบเลยที่ใช้ไอ้บอบอลเกวอลเกที่ใช้ไอ้มาที่เราพักชีแล้ว
ที่เราหมออย่าง โอ้ย นั่นมาตีมันนี่แหละ
อะไรดูเนี่ย
อย่าดูแลด้วย อีอี
ไอ้อะไร
อี
เจ๊
แค่ตัวเลย โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
我จะกินโชว์ให้นะ
นะ อะไรอะไร
ว้าว
ว้าว ไปให้รอหนักกี่คนนั่นเด้อ
เออยังพูดเลย ตาลูกค้า อาโดแคว โอ้ไปขายตาโกตาผู้หญิงคน แล้วมึงน่าละทายานนี่เลยตาโกตาบายเดียวแล้วมึงน่ะ ไปขาดแล้ว
จะใช้ไหมอ่ะเดี๋ยวกี่ก็ดาวตัวอ่ะจงเนาะ
เฮ้อ
จะกันดู
จะไกลๆดูอะไรว่าช้าไปยังไม่ใช่
จะไปดาวโอวะ
เออเออ
เคยนั่นโอแล้วพวกแม่ไปกระรอก
ฮะ
ไปกระรอกพายยี่อะไรแล้ว
อยู่ไอ้ที่อยู่
ใช่อยู่ล่ะ
อยู่ไอ้
ลูกโอ้พาลูกได้พายใหญ่นะ
พายใหญ่ไหมอ่ะ
ไม่อ่ะ ยี่มาอ่ะไปเจ็บตัวเราเขาเนี่ยเจ็บเตี้ยง จริงใช่มึงถูกไหมแต่แก่
เออใช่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 
เจ๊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 
เฮ้ยมันไทยมันไทยไว้พูดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเคเคไปกี่แล้วนะอี ฮะ เออเออเออเคเคไปกี่แล้วนะไปเดี๋ยวนั้นแล้วประมาณโป๊แต่ที่เราอ่ะเขาก็มาแต่โลเฮนะ โอเคไปหาเกตุแล้วอาแก ผมมาปูข้าเทเลเนาะมาปูเพเน่เลย ไปพาที่เลยแหกไปบ้านเหมือนตำราเลยปากพีเกมาเนาะ เออหาเมื่ออีด้าโอ้ตึกอะไรใหญ่ โอ้ตึกอะไรใหญ่แต่หาว่าน้องปลาจีป่ะ เล็กไปเอาเห็นเห็นลูกไปอยู่มั้ง นี่
Thằng lo thằng lo vào mình vào mình.
Come on.
Vào lấy cái che khô.
Vào lấy cái che khô.
Vào lấy cái gu đi thi. Vào cái che khô. Vào lấy thằng lanh thằng lanh. Thằng khó. Hay plei mày lo cho bò. Vào cái che khô nó có sạch che thế thế
Cho nó lấy bán sang kia đi.
Hả?
Lấy bán sang kia.
Lấy bán sang kia.
Lấy vô ăn tối mà tối kìa.
Cho là ba cái gì đó.
Ờ,อยู่เล่นเนี่ยเนาะ โอเคที่กับกันเนี่ยมาขอล่างอ่ะ ที่เขาเล่น
มาอาการเนาะ
ฮะ
มาเนาะ
อันน้อยแล้ว กินเล่นอ่ะเล่นยากินกันแล้วเนาะ
Bà cái che khô bà cái che khô sang che qua đi.
แล้วโอโอเลไปกูเช่าเลยไปกูเช่าเนี่ยเนาะ
บ้านจงอ่ะจง
เออบาตงมามาพ่อแจ
เออจะพาเปลี่ยน
โอเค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 
โอเคสบายจ้านะโอ้ละกี่ยาเลยเนี่ย
เดี๋ยวเรา
หมอหมอหมอแล้วหมอตั้งของละไม่กุลาของละไม่
เออเออเออ
แค่นอนแล้วเนี่ย
เคเคไปกี่ล้านอ่ะกี่แหวลึกที่หาแหวลึกแกใหญ่แล้วนะ ตับเด็กก็ได้นะตับพูดเอาไว้แล้วกว่าดอยาปาเนาะ มาเตอร์เพลา
อยู่ก็เรา